สวัสดีจ้า มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พอดีบ่ได้ลงคลิปสี่มือหามือละพี่น้อง อยากปลูกมันก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ แล้วเบิ่งพันธุ์มันก็สิเป็นพันธุ์อีขาวแน่อีเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง มีสุพันธุ์อโลด แต่ว่ากะหังไข่ก็ปีที่แล้วอยู่ปีที่แล้วนี่มีสุพันธุ์พี่น้องเอ๋ย <laughs> ฝนก็ตก อยู่พี่น้องหังตกพ่อลิ่นๆนี่ล่ะจ้าเบิ่งดินกับพ่อปลูกมันงามๆนี่ล่ะ สำหรับปุ๋ยรองพื้นเนาะพี่น้องก็ ใส่หลายสูตรอยู่ เทิงปรับสภาพดินบ่เทิงดินเทิงอัน สูตรระเบิดหัวในโตเลยพี่น้องแล้วก็สูตรสิบห้าตากระต่าย เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอันว่าแล้วล่ะพี่น้องสี่ ห้าหกข้องนี่ละ ปลูกไปกับ สามเทียกันแล้วท่อนละ ปีนี้ก็สิใส่มันปีหน้าก็สิใส่อ้อยไปเบิดเลยพี่น้อง พ่อได้ขายเหมาเนาะจ้าเนาะ ก็เลยลองเบิ่งว่าอัน ปลูกมันปีหน้าปีนี้ไปขายปีหน้าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าสิอยู่บาทเท่าใด อืม เพราะว่าช่วงนี้มันมันถูกแม่พี่น้องปีนี้มัน มันบ่แพงคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่สามบาทขึ้น เพอเพอสี่บาทพุ่นแล้ว ปีนี้ละเหลืออยู่บาทกว่าแม่พี่น้องต่ออ่อนซ่อนคักบ่ ราคามันก็ได้ อืม แต่ว่าก็แล้วแต่ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะหาเทียปีหน้ามันดีขึ้น อืม อันนี้ก็สิปลูกประมาณเก้าไร่เนาะจ้าเนาะ บ่ถึงสิบไร่ดอกนะเก้าไร่ อืม เพิ่นก็วัดมา อันนี้ก็ไถยกล่องไถยกล่องแล้วก็สิแม่นว่าปลูก ปลูกก็บ่ได้ปลูกยากดอกพี่น้องอันเพราะว่ามีเคียงมือปลูกอยู่จ้า เสียบเอาโลด สวัสดีเจ๊
จ้าหวัดดีจ้า
เออส่วน เจ๊มาซอยละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แล้วแล้ว ผู้ฝากมันผู้ปลูกมันซอยข้าวเดียวเฮ็ดไวเฮ็ดดี อืม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสิขอโตไปหาปลูกมันก่อนบาด ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า